ก็ตอนนี้เราก็จะมาอยู่ที่ เมืองรุ่งอรุณตรงภูเขาอาชีกันแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ เราได้อาวุธ ที่จะนำมาทำอาวุธราชันครบแล้วนะคะ ตอนแรกเราก็ แอบเสียดายอยู่ที่ว่าเผลอกด ดาบเรือนดวงดาวรัตติกาลมาซ้ำสองอัน คนในกิลด์คือแบบเสียดายกันใหญ่ แต่อยู่ๆมันก็มี เรื่องมหัศจรรย์คือทางเกมเขาอัปเดต เขาอัปเดต ว่ามันจะมีอาวุธราชันขึ้นมา เนี่ย ซึ่งเราต้องใช้ ใช้ ใช้ของ ของดวงดาวระดับ B สองอัน หรือจะเป็น พวก ของพวกเนี้ย อืม คนอื่นก็ไปดูคลิปอื่นกัน เนี่ย ของพวกเนี้ยมารวมกันถึงจะผลิตได้ แต่ไม่รู้อันไหนคุ้มไม่คุ้ม แต่เราดันได้อันเนี้ย แล้วซึ่งเราไปได้อันนี้ซ้ำ คือมันมี ไอ วี อันนึงใช่ไหม แต่ทีเนี้ยเราดัน เออ ไปบวกตีบวก ตอนแรกก็คิดว่าจะใช้เยอะก็ทำไปสองสามร้อยกว่าอัน แต่ทีนี้ดันกลายเป็นว่า เราตีทีเดียวติดโดยใช้เฟลเก้าสิบเอ็ด ใช้เฟลเก้าสิบเอ็ด จากผู้ดำ ก็เลยเหลือไปสองร้อยเก้าสิบกว่าอันเลยในทีนี้ อ้าว เออ ตีบวกไม่ได้แล้ว อันนี้สะสมไว้เนี่ย หมดแล้ว ซึ่งพี่ในกิลเขาบอกว่า พี่เขามีเฟลสามร้อยกว่ายังตี วี ไม่ติดเลย แล้วเราติดเฉย โอ้โห มีเรื่องขิงแบบมหัศจรรย์ เอาละค่ะ ตอนนี้เราจะมา ผลิตอาวุธราชันกันนะคะ คือคือคือตื่นเต้น เอาเลย ปิ้ว อ่ะ คัสซีน อื้อหือ สวยจริงๆเลย เรามาขิงในความโชคดีของเรานะ ไม่เสียสักบาท ว้าฮ่าฮ่า สายฟรีนะ สายฟรีบอกก่อนเลย ผู้ที่เชื่อต่อยุคสมัยก่อน ข้าขอมอบสิ่งที่เป็นของขวัญแด่ท่าน แสงนั้นส่องสว่างทุกสรรพสิ่งและทำให้โอกาสสดใส แต่ที่ใดมีแสงสว่างที่นั่นย่อมมีความมืดมิด ดังนั้นจงใช้อาวุธนี้เพื่อทำลายล้างความมืดให้สิ้น อ้าว อ่านไม่ทันแล้วเรียบร้อย สุดสิ้น บลาบลาบลา เออ แสงสีทองอร่าม งามตาเหลือเกิน ชวิง ดาบเวเรียนเลย เวเรียน ราชัน มาแล้วจ้ะ ยินดีด้วยอ้าวอ้าวอ้าว นี่เราก็ได้มาแล้วนะคะ มันเป็นยังไงอ่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนี่หว่า อ๋อ นี่นี่นี่คือถ้าสมมติว่าตีบวกไปเรื่อยๆมันก็จะมีแสงใช่ไหมเห็นในนั้นเขาบอกมา อู้สวยงาม อันนี้ดาบธรรมดา ซึ่งเราไม่มีอาวุธแบบ ดวงดาวรัตติกาลไอ้แบบที่แบบ นั่นเลยอะ <laughs> เนี่ยยังเป็นธรรมดาอยู่เลย เพราะเราเผลอไปเอาอันนี้มาซ้ำ นี่โอ้โห เหลือตีบวกสินะฮ่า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  ดูไว้นะพี่พี่มาเสียดายอะไรน้องตอนนี้ต้องมายินดีกับน้องแล้วค่ะ แล้วเราก็จบกันไปกับการขิงณเท่านี้สายฟรี ดีดีเลย โคตรโชคดีอะไรขนาดนี้ครับเนี่ย ฮิฮิ